การล้างคราบตะกรัน หากไฟเปลี่ยนเป็นสีส้ม ให้กดปุ่มปิดเครื่อง ผสมผงล้างคราบตะกรันกับน้ำ 800 มิลลิลิตร ประกอบเข้าที่เดิม วางแก้วรองน้ำ กดปุ่มค้าง 5 วินาทีจนไฟกระพริบเป็นสีส้ม บิดไปทางซ้าย ทิ้งไว้ 45 วินาที บิดหยุด บิดไปทางขวา ทิ้งไว้ 45 วินาที บิดหยุด เทน้ำทิ้ง ทำซ้ำขั้นตอนล้างคราบตะกรันอีกครั้ง ใช้แปรงทำความสะอาดแล้วล้างน้ำ เติมน้ำสะอาดแล้วประกอบกลับเข้าที่ บิดไปทางซ้าย ทิ้งไว้ 60 วินาที บิดหยุด บิดไปทางขวา ทิ้งไว้ 60 วินาที บิดหยุด ใช้แปรงทำความสะอาดแล้วล้างน้ำ ประกอบกลับเข้าที่ พร้อมใช้งาน หากมีคำถามเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่ศูนย์ผู้บริโภคเนสเล่